อยากได้เลื่อยไฟฟ้าของ nakita นะครับ แต่เลือกไม่ถูกว่าจะเอารุ่นไหนดี เจ้าตัวน้องเล็กตัวนี้นะครับ nakita ตัวบาร์8นิ้วโซ่1/4ตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless เหมือนกัน ตัวนี้จะเหมาะกับงานเล็กๆน้อยๆนะครับ งานตัดไม่ได้นานมาก เพราะว่าตัวนี้เข้ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ตัวเล็ก 2 แอมป์ เน้นความคล่องมือ แต่ก็มีการ์ดทุกคนเห็นการ์ดตรงนี้ไหม ตรงนี้คือเอาไว้ป้องกันมือ เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับผู้หญิง เหมาะสำหรับคนแก่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องคอยหยอดน้ำมันเลี้ยงโซ่สัก 10 นาที 20 นาทีต้องหยอดน้ำมันเลี้ยงโซ่เอง ไม่มีน้ำมัน ไม่มีระบบน้ำมันเลี้ยงโซ่ให้นะครับ ต่อไปเป็นแบบ high speed นะครับ 11.5 นิ้ว โซ่1/4 ตัวนี้ high speed มาก โซ่วิ่งอยู่ที่ 24 เมตรต่อวินาที คือเร็วมาก กำลังมอเตอร์วิ่งอยู่ที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะครับ พร้อมระบบ safety เรียบร้อย คือตัวนี้จะออกแบบมาให้ตัดงานได้ไว ได้แรงมากขึ้น แต่ยังไม่ทิ้งความคล่องตัวและก็ความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้หนัก2โล6ขีด ซึ่งมันเบามากแต่มันแรงนะ ทุกคนอย่าดูถูกมอเตอร์ brushless ของยี่ห้อนี้เด็ดขาดนะครับ เขาทำทุนมาใหญ่มาก และตัวนี้มันจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4 แอมป์แบบนี้ คือมันแรง มีระบบ soft start ให้ด้วย ก็ ประจำบ้านที่เป็นสายพ่อบ้านสายดุขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้พ่อบ้านใช้ อันนี้แม่บ้านกับคนแก่ใช้นะครับ และถ้าต้องการอัปเกรดระยะการใช้งานก็ให้ใช้กับแบตเตอรี่ 10 แอมป์ตัวนี้นะครับ ฟังเสียงแล้วต่างเลย ความแรง เริ่มเป็นมืออาชีพขึ้นแล้วสายรับจ้างนะครับ ตัวนี้สามารถควบคุมการไหลของน้ำมันเลี้ยงโซ่ได้แล้วนะครับ การ์ด safety ยังอยู่และแข็งแรงมากด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโซ่ 3/8P เป็นโซ่ไซส์เล็กของเลื่อยยนต์แล้วนะครับ บาร์ 11.5 นิ้ว ไซส์ใหญ่ หัวจักรใหญ่นะครับ ตัวนี้ รองรับการทำงานที่หนักขึ้น เพราะว่าโซ่เขาสามารถตะไบได้ตลอด เพราะว่าโซ่มันใหญ่นะครับ มันต้องทำงานเรื่อยๆ สามารถใส่ได้ทางแบตเตอรี่ 4 แอมป์ตัวนี้นะครับ หรือเพิ่มขนาดขึ้นมาอีกเป็น 10 แอมป์แบบนี้ก็ได้ จะใช้งานได้ยาวนานและก็แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้พี่ใหญ่สุดนะครับ พี่ใหญ่สุดโซ่บาร์เท่ากันกับตัวนี้นะครับ โซ่กับบาร์เท่ากันเลย แต่ ทำมาเป็นระบบ 42 โวลต์ ฟังเสียง รอบจัดมากยิ่งขึ้นครับ ต้องอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าเลื่อยนะครับ เลื่อยหรือระบบมอเตอร์เนี่ย มันจะมีระบบ 21 โวลต์ 42 โวลต์ 60 โวลต์ 80 โวลต์ ยิ่งแรงดันเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ตัวเลขยิ่งสูงเท่าไหร่ มอเตอร์ ก็แรงได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่ากำลังที่มอเตอร์ทำได้กำลังเท่ากับแรงดันคูณกระแส ไม่ว่าจะเป็นกระแส 10 แอมป์เพิ่มขึ้นอัดเพิ่มขึ้น หรือจะเป็นแรงดัน 21 โวลต์ บวกกันเป็น 42 โวลต์ เพิ่มแรงดันขึ้น มันก็จะทำให้มอเตอร์เนี่ยอัดออกมาได้แรงมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่แรงสุดแล้วในรุ่นนะครับ ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้กับงานหนักโดยเฉพาะ ตัวนี้เป็นตัวจับโซ่นะครับน็อตจับโซ่เป็น 2 ชิ้นน็อตจับบาร์เป็น 2 ชิ้นแล้วเหมือนเลื่อยยนต์นะครับ โซ่ 3/8P สามารถรับได้ตลอด เพราะว่าเรารู้กันว่าคนที่ใช้เลื่อยเนี่ยทำงานไปเรื่อยมันต้องรับตลอดนะครับ ตัวนี้ใช้ตะไบขนาด 4.8 หรือว่า 5 มิลนะครับ ถึงจะใส่แบตเตอรี่ 2 ก้อน แต่ทุกคนดูจุดศูนย์ถ่วงเครื่องนะ เหมือนเขาทำมาคู่กับตรงนี้เห็นไหมครับ จุดศูนย์ถ่วงอยู่ตรงที่เรามือกำพอดี เพราะฉะนั้น มันไม่ปวดข้อมือไม่ต้องกดไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับหน้างานเรานะครับ ว่าหน้างานเราเป็นแบบไหน ผู้สูงอายุแม่บ้านใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ high speed ตัว high speed นะครับ ต้องการที่จะตัดแบบแรงสูงมากขึ้นแล้วพ่อบ้านอยากได้แบบแรงๆ บาร์เล็กๆ เจาะได้ตัดได้ตัวนี้ ตัวนี้สายตัดไม้เผาถ่านนะครับ ตัว 21 โวลต์โซ่3/8 ขึ้นต้นไม้ได้เพราะว่าจับมือเดียวได้นะครับ ตัวนี้จัดไปเลย และตัวนี้พี่ใหญ่รับจ้างตัดต้นไม้ได้ โค่นต้นไม้ได้ อะไรสุดแล้วกับรุ่นนี้นะครับ ระบบ 42 โวลต์คือเป็นเห็นไม่กี่ยี่ห้อแล้วที่เอาระบบ 42 โวลต์เนี่ยเอามาไว้เป็นเลื่อยมือเดียวนะต้องแข็งแรงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแรงนะมันจะกระชากปึ้งเลยนะ ถ้าใครแรงไม่พอนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นคนที่แข็งแรงทำงานเลื่อยไม้จริงจังแล้วนะครับ หรือใครจะซื้อเก็บก็ซื้อได้นะครับ ใครที่สนใจรุ่นไหนกดได้ในตะกร้าเหลืองได้เลยครับ